ที่ตลาดสดค่ะเทศบาลเมืองอ่างทองนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะเขาบอกกันทั้งนั้นเลยนะคะแม่ค้าตลาดนั้นแม่ค้าตลาดนี้ลือมาถึงตลาดนี้บอกว่าระวังแบงค์พันปลอม
ว่า เอาอีกแล้ว
แบงค์พันปลอมคุณผู้ชมแม่ค้าก็เฝ้าระวังกันเลยนะคะเห็นแบงค์พันมารีบเช็คก่อนเลยปลอมเปล่าปลอมเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปเจอแบงค์ร้อยปลอม
ครับ ฮั่นแน่
ดูมิจฉาชีพมันเหมือนนกรู้เลยนะ
อืม
มันบอกว่าโอ๊ยแม่ค้าเขาระวังแบงค์พันปลอมกันฉันเอาแบงค์ร้อยปลอมดีกว่าโอ้โห
เดี๋ยวนี้ที่จับกันได้เห็นใช้อะไรนะเครื่องถ่ายเอกสารสีอะ ถ่ายกันที่ห้องพักอะ
ถูก
โอ้
ผลิตแบงค์กันแบบนั้นมันง่ายดายเลยขนาดนี้นะคะเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดเทศบาล2ค่ะที่ตลาดหลวงตัวเมืองอ่างทองนะคะโอ้โหกังวลแล้วอะค่ะเขาบอกแต่ก่อนนี้ต้องระวังแบงค์พันปลอมใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยต้องระวังแบงค์ร้อยปลอมกันอีกแล้วตอนแรกก็ปฏิเสธบอกอุ้ยไม่เอาหรอกแบงค์พันปลอมจะไม่มีทอนไม่มีทอนให้เขาจ่ายแบงค์อื่นไง
อืม อันนี้แบงค์พันมา
มาเจอแบงค์ร้อยดูมันปรับแผนนะคะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขาโดนหลอกกันไปหลายต่อหลายคนแล้วนะคะเนี่ยแม่ค้าชูให้ดูเลยบอกแบงค์ร้อยปลอมเนี่ยนะอ่ะคุณนักข่าวดูหน่อย
อืม
เราก็ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสังเกตดูสีเหมือนแบงค์ร้อยจริงๆแต่มันจะซีดกว่านะ
ครับ
ถ้าสังเกตให้ดีๆแล้วผิวสัมผัสมันหยาบกว่า
อืม
แตกต่างจากแบงค์จริงแถบฟอยล์3มิติก็จะไม่ชัด
ครับ
แหมบางคนเขาก็ไม่ทันระวังอะค่ะเสียตังค์เป็นเงินทอนอะทอนให้ไปอะหลายร้อยบาทเลยนะ
แล้วมันเสียของไปด้วยไง
โอ้คุณพี่ท่านเนี้ยนะคะขายข้าวโพดต้มอยู่คุณกมลพันธ์มาประสบค่ะอายุ70ปีแล้วบอกหูตอนเช้าที่ผ่านมาขายดิบขายดีกำตังได้ไม่ทันสังเกตพอเอาเงินมานับดูวันนี้ขายได้เท่าไหร่นะปรากฏเจอแบงค์ร้อยปลอมเข้าไป1ใบบางคนบอกโดนแค่1ใบเองป้าบอกโหป้าบอก1ใบมันก็มีค่ามากนะอีหนู
อืม ครับ
อ่ะฟังดูค่ะ
เขาขายดีไงมันยุ่งแล้วทีนี้พอคนมาซื้อเราก็หยิบได้แต่กระเป๋าหยิบได้แต่กระเป๋าพอตอนสายๆเนี่ยสักประมาณ11 โมงเนี่ยมานับตังค์ดูเห็นมันแปลกอ่ะแบงค์มันไม่เหมือนเขาดูสีมันซีดๆมาหยิบดูให้ใครดูเพราะว่ามันปลอมนะ
โดนเขาให้แล้วเห็นไหม
อืม
ร้อยเดียวก็
แล้วบางทีคนแก่ไม่ทันสังเกตอะ
ก็หยิบหยิบรับๆมา
นะบางทีก็ มาไวก็รีบอะจังหวะลูกค้าเข้าพอดีอ้าวหยิบทอนทอนเรียบร้อย
ใช่ ตอนนี้เขาก็เลยฝากบอกกันนะคะ จะเอาจริงๆนะไม่เฉพาะแต่ที่ตลาดที่ตัวเมืองอ่างทองแห่งนี้เท่านั้นนะคะตลาดไหนตลาดนั้นเลยค่ะเนี่ยกระจายข่าวบอกไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียรู้มิจฉาชีพกันน่ะ
ครับ โอ้มันมาทุกรูปแบบเลยนะเดี๋ยวนี้เป็นเงินโอนก็สลิปปลอมก็มีนะ ต้องเช็คดีๆเงินเข้าหรือเปล่านี่จ่ายเป็นแบงค์มาเห็นจับได้อย่างเงี้ยแหละเอ้าแบงค์ปลอมไปอีกนะครับไม่ได้มีแค่แบงค์พันและแบงค์ร้อยก็มาแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่
ระมัดระวังด้วยครับ